สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเรามาแล้วนะครับ เรามา <laughs> มิวเซียมสยามนะครับ เราจะมาดูนะครับพิพิธภัณฑ์ใต้ดินนะครับของมิวเซียมสยามนะครับ อยู่ที่ ชั้น1ไม่ใช่ชั้น1ประตูทางออกที่1นะครับทางที่จะขึ้นไปมิวเซียมสยามนะครับเขาก็จะมีโชว์ วัตถุโบราณนะฮะ ที่เขาขุดค้นพบได้ที่บริเวณสนามไชยตรงนี้นะครับ ก็ตอนที่เขาสร้างเป็น รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ตอนนี้เขาก็เลยมา ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ใต้ดินตรงนี้นะครับ ให้เราได้ดูกันนะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ค่อยที่จะใหญ่มากนะครับ แต่ก็ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยว ผมก็ไปถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วก็ ไปดูที่ มิวเซียมสยามกันด้วยนะครับ มีนิทรรศการ ช็อป ล้างโลกครับ บริเวณที่เป็น พิพิธภัณฑ์ใต้ดินตรงนี้นะครับ ก็จะมี จุดด้านในนะครับ ก่อนทางที่จะขึ้นไปยัง มิวเซียมสยามครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดที่เขาขุดค้นเจอหรือเปล่านะ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะเดาว่าอย่างนั้นนะ ก็เขาก็ วางของไว้ให้เราดูนะ บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็ เป็นสะพาน แก้วนะครับ เป็นสะพานแก้วนะครับรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 20 คนนะ ก็ให้เรามาเดินดูบริเวณจุดที่เขาขุดนะครับ แล้วก็ไปยืนถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีนักเรียนนะครับ ตามเรามานะครับ ก็พอดีมีเจอทัวร์นักเรียนนะฮะก็ เลยต้องรีบเข้ารีบออกหน่อยนะครับ เพราะว่าเด็กนักเรียนเริ่มมากันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันนะฮะก็เดี๋ยว เราดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่ มิวเซียมสยามข้างบนเป็นช็อปล้างโลกครับ ก็มิวเซียมสยามนะครับ ใน ตอนที่เมื่อวานเราดูกันนะครับ ก็คือ เข้าชมฟรีนะครับ แต่ว่าพอไปถึงจริงๆ ก็คือเข้าชมฟรีได้เฉพาะช่วง นิทรรศการเขาเรียกนิทรรศการหมุนเวียนนะครับ ก็คือเป็น นิทรรศการที่ช็อปล้างโลกอย่างเดียวนะครับ ส่วนไอ้ข้างในเนี่ยผมเคยเข้าไปดูแล้ว ผมก็จะไม่เข้าไปดูอีกนะฮะ ก็เลยโอเค ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดให้เข้าไปชมฟรีก็เนื่องจากว่าเราเคยเข้าไปชมแล้วเราก็เลยจะไม่เข้าไปอีกนะ ก็เลยไปดูแต่ช็อปล้างโลกอย่างเดียวนะฮะทีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับว่าตรงไหนคืออะไรนะฮะที่เขาขุดค้นพบนะฮะมันนี่คือท้ายวังอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงพระราชวังสนามไชยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็น จุดที่เขาค้นพบอะไรนะซากวังเก่านะถ้าเกิดว่าเราเคยอ่านมานะฮะก็รู้สึกว่าผมจะเคยอ่านเจออยู่นะว่าเขาค้นพบซากวังเก่าอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็เก็บภาพมาให้ดูนะว่ามันคือเจอพวก ไหเก่าโบราณอะไรเก่าอย่างเงี้ยก็เก็บมานะก็พวก ซากกระดูกวัวกระดูกอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน บันไดขึ้นมานะฮะตอนแรกก็นึกว่า จะมี ง่วง <laughs> จะมีพวก วัตถุโบราณโชว์อยู่ข้างบนแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาก็เห็นบริเวณแค่ข้างหน้านะแล้วก็ ไปดูกันนะอันนี้ก็ถ่ายดูแล้วว่า เข้ามาพอเราขึ้นมาจากข้างบนนะขึ้นที่อะไรเลื่อนขึ้นมาก็จะเจอมิวเซียมสยามตรงนี้ครับด้านโซนทางด้านขวามือเราก็จะมีการขายหนังสือนะฮะแล้วก็มี ลานกิจกรรมนะฮะเป็นพวกของกินนะฮะของฝากนะแต่ว่า เราไปถึงชั้นค่อนข้างที่จะเช้านะฮะเขาน่าจะยังไม่เปิดนะฮะ ก็ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะส่วนอัตราค่าเข้าก็ประมาณนี้นะครับก็ผู้ใหญ่100นะเด็กนักเรียน50 บาทนะฮะ ก็เปิดเข้ามาฮะเข้ามาทางด้านหน้าก็จะเป็นช็อปล้างโลกนะฮะก็จะมี เสื้อผ้านะตาม virtual เสมือนจริงที่เราเห็นมันเมื่อวานเนี่ยฮะ นะ ก็เป็นการรณรงค์นะผมคิดว่าน่าจะเป็นการรณรงค์ว่า อย่าไปช็อปกันมากนะเพราะว่าขยะจะล้นโลกประมาณนั้นนะทีนี้ เราก็จะไปดูฮะว่าช็อปล้างโลกมันอยู่ตรงไหนนะก็เดินหาอยู่นะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้นะก็เลยเลี้ยวขวาไปนะก็จะเจอช็อปล้างโลกนะ ตอนนี้เราก็จะถ่ายบริเวณด้านหน้านะให้ดูนะว่า ปริมาณของ สินค้าที่เราซื้อมาอะไรเงี้ย อะไรอย่างนี้นะ เป็นปริมาณเยอะขนาดไหนนะนี่ครับเราเข้าไปด้านตรงนี้นะก็จะเป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่เป็นวิถีไทยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเล่นลานกิจกรรมนะเป็นลานกิจกรรมนะ ลานกิจกรรมเราก็มี ของฝากอะไรเล็กๆน้อยๆให้คนซื้อนะตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของโซนที่ไปซื้อ ticket นะไปซื้อบัตรนะตรงบริเวณเคาน์เตอร์ตรงนี้นะเราซื้อ ticket เสร็จแล้วก็เดินออกไปด้านหน้านะฮะเดินออกไปตรงนี้นะ ก็จะเจอกับ ลานหลักฮะส่วนใครที่ ไม่ได้เข้าลานหลักนะก็ออกมาตรง ด้านหน้าเมื่อกี้นะฮะตรงบันไดเมื่อกี้แล้วก็เลี้ยวขวาไปก็จะเจอช็อปล้างโลกนะก็เข้าไปดูกิจกรรมช็อปล้างโลกก็มีให้อ่านนะมีอะไรน่าสนใจว่า คืออะไรอะไรประมาณนี้นะ ก็ไปแวะถ่ายภาพรวมๆมาให้ดูนะครับแล้วก็เก็บบรรยากาศเลยรวมนะครับส่วนพิพิธภัณฑ์หลักก็คงไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าเราเคยดูแล้วนะก็โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะมีพิพิธภัณฑ์หลักให้ดูฟรีก็จะเก็บเนื้อหามาให้ดูแต่พอดีไม่ได้ให้ดูฟรีก็เราก็เลยไม่ได้เก็บเนื้อหามาให้นะเนี่ยนะบริเวณนี้นะครับพอเราเข้ามาปุ๊บเราเลี้ยวขวานะก็จะเจอนะโอเคประมาณนี้ครับงั้นก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม